สวัสดีครับ หลวงจิต Channel ครับวันนี้ชี้เป้าซื้อบ้านครับบ้านหลังนี้ครับบ้านทรง คล้ายๆปั้นหยาผสมผสานกับเรือนไทยครับมีจั่วมีปั้นลมด้วยครับ นะสไตล์กาญจนบุรีครับ นี่ฮะมีมานั่งด้านหน้า ระเบียงฮะหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องรับแขกแล้วก็หนึ่งห้องน้ำฮะ นี่เหลี่ยมบ้านนะฮะนี่เหลี่ยมบ้านที่ยื่นออกมาครับ ประมาณ50นะฝั่งหน้าก็50ข้างๆก็50นะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมดูครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชม ภายในตัวบ้านนะครับ นี่ฮะโอเคครับไปดูภายในตัวบ้านครับหลวงจิต Channel มาฝาก บันได5ขั้นความสูง1 เมตรครับ นี่ ฮะ ความสูง1 เมตรบันได5ขั้น ฝ้าเพดานฝ้าเรียบนะฮะ นี่ครับฝ้าเรียบมีหนึ่งระเบียงแล้วก็หนึ่งห้องรับแขกนะฮะห้องรับแขกก็ประมาณ3 เมตร 50คูณ3 เมตร 50นี่ครับห้องนอนครับนี่ห้องนอนเข้ามาก็ห้องนี้ใหญ่เลยครับประมาณ7 เมตรนะ7 เมตรคูณ ประมาณ7 เมตรนะฮะความยาวครับ โอเคครับนี่ห้องนอนนะครับมีฝ้าหลุมด้วย ฝ้าหลุม2หลุมนะหลุมแรกก็แปดเหลี่ยมหลุม2สี่เหลี่ยม ห้องน้ำครับห้องน้ำ โอเคครับวันนี้ก็ หลวงจิต Channel ก็ ส่องบ้านให้เรียบร้อยแล้วครับเป็นการตัดสินใจของเพื่อนๆครับ นะว่าจะซื้อได้ไหมราคาที่ดูใต้คลิปแล้วเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิป ซื้อได้ก็โทรหาเลยครับ วันนี้หลวงจิต Channel ก็ขอบคุณมาก วันนี้ลองพูดน้อยๆดูครับ ดูว่าเพื่อนๆจะสงสัยไหมว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมพูดน้อยจัง นะรีวิวน้อยจังพูดไม่เยอะ วันก่อนพูดเยอะเพื่อนๆก็บอกพูดเยอะ หลวงจิตพูดเยอะไม่รู้เรื่องวันนี้พูดน้อยๆแล้วกันกดติดตามให้ด้วยกดไลค์กดแชร์ นะครับส่องให้เรียบร้อยแล้วสนใจก็โทรเลยวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ